ครับมื้อนี้ก็ มาตัดหญ้า บ่แม่นตัดหญ้าตัดข้าว ได้เวลาตัดข้าวแล้วครับ อันนี้คือที่ตัด แล้วใหม่ๆ นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็คือ ตัดมื้อเช้านะครับ ตัดตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงแลง แล้วก็มีทีมงาน ที่เพิ่นมาขอตัดนำครับ เอาไปให้งัว อันนี้คือทีมงานกำลังตัดอยู่ครับ นี่ก็คือทีมงานคุณภาพ ทีมงานมาตรฐาน มาซอยตัด งานนี้ก็งานใหญ่พอสมควรครับ ส่วนด้านพุ่นก็มีท่านผู้ใหญ่สุทิน ท่านผู้ใหญ่สุทินก็มาตัดเอาไปให้งัวคือกันครับ อันนี้ก็คือ ทีมงานที่มาซอยตัดข้าวในมื้อนี้ครับ ส่วนด้านนี้ก็คือ ที่ตัดแล้วได้สองมือครับผม ตัดได้สองมือกำลังงาม ส่วนด้านนี้ก็คือข้าวที่หว่าน หว่านหลังครับ ส่วนด้านใกล้ๆพุ่นก็ยังบ่ทันได้ตัด เอาไว้มีเวลาค่อยมาตัดครับ